สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คนใช้งานโลกออนไลน์ คนใช้งานโซเชียลนะครับ ใช้ดีก็เป็นประโยชน์ ใช้ไม่ดีก็อาจจะถึงกับฆ่าตัวตายคำว่าฆ่าตัวตายเนี่ยคือฆ่าตัวตายในหน้าที่การงานฆ่าตัวตายในชื่อเสียงที่สั่งสมกันมา ล่าสุดก็มีกรณีอีกแล้วนะครับสำหรับเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณซึ่งเป็นนักแสดงหนุ่มเนี่ยนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาเขียนแสดงความคิดเห็นบน Twitter ข้อความสั้นๆเนี่ยแหละครับ ก็บอกว่าข้าราชการทำเนียบติดโควิด 6 คน สาธุ ขอให้ได้ให้โดนทีเถอะจะทานมังให้ปีหนึ่งเลย นี่คือข้อความของนักแสดงหนุ่มอย่างเพชรเนี่ยนะครับ ที่ไปเขียนเอาไว้ แน่นอนครับ บนโลกทวิตเตอร์ก็เข้าไปถล่ม ก็ต้องบอกว่าทัวร์ลงแหละนะฮะ มีหลายคนถามว่าไอ้นี่เป็นความคิดของคนเหรอ นี่เป็นความคิดของคนเหรอ แล้วมันมีข้อความหนึ่งครับ ที่เพชรกรุณพลเนี่ยตอบกลับ บอกว่าพยายามจะเป็นควายแล้วครับ พอดีฉลาด ก็เลยต้องยอมเป็นคน นี่ยังแอบเสียใจอยู่เลย หลังจากนั้นครับ ปรากฏว่าเพชรกรุณพลก็ทวิตข้อความเพิ่มเติมขึ้นมาบอกว่า สรุปไม่ป่วยซานต้านายใจร้ายกับเรามากนะ มันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากเพชรกรุณพลเนี่ย ตอนแรกมันมีข่าวออกมาว่าเจ้าหน้าที่ของทำเนียบรัฐบาล มีผลการตรวจเนี่ยว่าติดโควิดจำนวน 6 คน แต่หลังจากไปตรวจอย่างละเอียดแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าไม่ติดฮะ นายคนนี้ก็เหมือนกับรู้สึกเสียใจ ที่เจ้าหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยไม่ติดโควิด คนในทวิตเตอร์ก็เลยเข้ามาต่อว่าเขาว่า เฮ้ย นี่มันจะต้องใจร้ายขนาดไหนล่ะ คือเรื่องการเมืองก็ว่าไป คุณอาจจะไม่ชอบรัฐบาล คุณอาจจะไม่ชอบ ใครต่อใคร แต่การที่จะไปสาปไปแช่งให้คนเนี่ย มันติดโควิดเนี่ย มันใช่เหรอ คุณยังมีจิตใจความเป็นคนอยู่หรือเปล่า คือหลายคนเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปต่อว่า เพชรกรุณพลแบบนั้น วันนี้ปรากฏว่า เจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความขอโทษฮะ บอกว่าสำหรับข้อความที่สื่อให้เข้าใจผิดว่าผมดีใจที่มีคนป่วยในทำเนียบผมต้องขอโทษด้วยครับที่ใจเร็วเขียนไปแบบนั้นตั้งใจเขียนระบายแหละไม่ใช่รู้เท่าไม่ถึงการทำผิดก็ขอยอมรับและขอโทษสำหรับอคติที่ไม่ดีครับทวิตเก่าจะยังไม่ลบนะครับใครอยากตำหนิสั่งสอนอบรมเต็มที่ครับ เอาละครับ ก็ออกมายอมรับ ว่ามีอคติที่ไม่ดี ทำผิดแล้วยอมรับผิดหลายคนก็เข้าไป ชื่นชมฮะ แต่บางส่วนก็บอกว่าเฮ้ย ทำผิดซ้ำๆเนี่ย นะครับ รู้ว่าผิดแต่ก็ยังทำมาเรื่อยๆทำมาตลอดแบบนี้มันใช่หรือไม่ นี่แหละครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของ คนที่ใช้ Twitter นะครับ คนที่ใช้โลกออนไลน์ บอกว่าใช้ดีก็มีประโยชน์แต่ใช้ไม่ดีเนี่ยมีโอกาสฆ่าตัวตายได้เลย ดังนั้นการจะเขียนการจะทวีตอะไร คิดไตร่ตรองสักนิดหนึ่งนะครับคุณจะไม่ชอบ ใคร บรรดานักการเมือง ฝ่ายการเมืองจะอยู่ข้างไหน แต่ชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยนะครับ ขออย่าได้ไปสาปแช่งให้ใครเสียชีวิต ขออย่าได้ไปสาปแช่งให้ใครตายเลยฮะ บาปกรรมมันตกอยู่ที่คุณนั่นแหละ ก็เป็นบทเรียนให้กับคุณเพชร กรุณพลนะฮะ อนาคต ข้างหน้า คงไม่มีทวิตเตอร์แบบนี้ออกมาอีกแล้ว เพราะยอมรับแล้วว่าสิ่งที่กระทำไปนั้น ใจเร็ว มีอคติคิดผิด ขออภัยแล้วก็ ผมเชื่อว่าคนไทยก็คงให้อภัย แต่อย่าทำซ้ำๆซากๆแบบเดิมอีกต่อไปครับ